ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เช็คชื่อออนไลน์นะครับ เช็คชื่อออนไลน์โดยใช้โดยใช้โดยใช้ team นะครับ ก็คือ ในโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ก็ ปกติเนี่ยเราก็อาจจะเช็คชื่อจากวิธีการอื่นใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันมี ปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือ insight นะครับ ก็ insight เนี่ยก็สมมติ เดี๋ยวผมกลับไปหน้าหน้าหน้าอื่นก่อน insight เนี่ยก็จะติดตั้งไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆของนักเรียนโชว์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ สมมุติถ้าเราต้องการเช็คชื่อนะครับ ว่าคาบนั้นเด็กเข้าเรียนหรือเปล่านะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีให้เรา ดูว่าเราจะดูกิจกรรมการเข้าเรียนของนักเรียนตอนไหนนะครับ ตรง Digital Activity ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปิดเข้ามาที่ สมมติถ้าเราต้องการดูในเดือนนั้นนะครับ ก็มาที่ this month นะครับ ก็จะโชว์ว่าเดือนนั้นเนี่ยเรามี สอนออนไลน์วันไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีนักเรียนคนไหนที่ เข้าเรียนบ้างนะครับ สมมติเราต้องการดูว่าวันที่สิบเนี่ย วันนี้นะครับ มีใครเข้าเรียนหรือไม่ขาดบ้างนะครับ ใช้ตัวแว่นขยายนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมานะครับ นักเรียนที่เข้าเรียนนะครับ เป็นระยะเวลาตรงนี้ถ้าเราคลิกก็จะบอกว่า ทั้งหมดเข้าเรียนกี่นาทีนะครับ จากทั้งหมดกี่นาทีคนนี้ เข้าเรียนหนึ่งร้อยหกนาทีจากหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ บางคนก็เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกนะครับ นี่ก็เราก็สามารถเช็คดูได้นะครับ อ่า แต่บางคนเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกประมาณนี้นะครับ บางคนก็ขาดนะครับ ก็จะไม่มีอยู่เลยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็ เราสามารถเช็คย้อนหลังได้นะครับ อย่างน้อยประมาณเท่าไหร่นะ เอา สามสิบวันนะครับ หรือว่า หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ดูได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ก็สำหรับการติดตั้งตัว insight นะครับ ก็คือ เรามาคลิกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ search นะครับคำว่า insight นะฮะพิมพ์เข้าไปปกติก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เราก็ พิมพ์นะ insight นะครับ ก็จะขึ้นมานะเราก็คลิกแล้วก็ จะมีปุ่ม install นะครับ ถ้ายังไม่ติดตั้งก็กดปุ่ม install เขาก็จะติดตั้งให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ของผมมีอยู่แล้วก็จะไม่ก็จะเป็นปุ่ม save นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ลองทำกันดูนะครับคุณครูวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ